กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้ก่อนนอนนะคะ ตามสัญญาที่ให้ไว้นะคะ เพราะว่า แม่มนได้ให้สัญญากับแป้งร่ำไว้ ว่าวันนี้ก่อนนอน แม่มนจะให้หนูกินปลาเส้นก่อนนอนนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ให้นางกินมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ไม่ได้ให้แป้งร่ำกินปลาเส้นนะคะ ก็คือวันนี้เห็นนางยืนจ้องหน้าแม่นะคะ เหมือนนางจะทวงสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งจากแม่ แม่ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อใช่แล้วนะคะ ใช่แล้ว คือแม่ก็ได้ให้สัญญากับแป้งร่ำไว้ว่า ถ้าแป้งร่ำบอกหวยให้โชคให้ลาภแม่ แม่จะให้หนูกินปลาเส้นทุกวันนะคะ ก็ตามสัญญานะคะที่ให้ไว้นะคะ ก็คือ นางก็ได้เข้าฝันบอกหวยให้โชคให้ลาภกับแม่แล้วนะคะ แต่ว่าแม่นะบุญน้อย แม่ไม่มีบุญก็คือมีบุญแต่กำบังนะคะ หนูให้โชคให้ลาภแม่แล้ว แต่แม่เอาไม่เป็นนะคะ แม่บุญน้อยแม่ไม่มีโชค ไม่ใช่ความผิดของแป้งร่ำนะคะ ก็คือแป้งร่ำให้โชคให้ลาภแม่แล้ว แต่แม่เอาไม่เป็นเองนะคะ ก็คือ แม่มีบุญน้อย แต่แล้วแม่ก็ต้องทำตามสัญญานะคะ ก็คือ สัญญากับนางไว้นะคะ ว่าจะให้นางกินปลาเส้นถ้าให้โชคให้ลาภกับแม่ บอกหวยแม่สามตัวนะคะ นางก็ให้แล้วบอกแล้ว แต่ว่าแม่เอาไม่เป็นเอง ก็เลยถูกไม่ถูกก็ต้องทำตามสัญญาที่พูดไว้นะคะ สัจจะนะคะ รักษาสัจจะที่ให้กับแป้งร่ำนะคะ ก่อนนอนวันนี้นะคะ วันนี้นางยืนจ้องหน้าแม่นะคะ แม่ยืนอยู่บนบ้านถุงทอง นางก็ยืนจ้องเหมือนนางทวงสัญญาแหละ แม่รู้ทันทีเลยว่าเออนางทวงแล้วนะ ไปะเอาปลาเส้นให้นางกินนะคะ ก่อนนอนสงสารนางเอ๋จ๊ะเอ๋แม่มาทำตามสัญญาแล้วลูก แม่มาทำตามสัญญาแล้วมานี่นะเดี๋ยวแป้งร่ำรอเดี๋ยว แป้งร่ำรอเดี๋ยว แป้งร่ำอย่าใจร้อนแป้งร่ำอย่าใจร้อนอุ้ยถ้าแป้งร่ำใจร้อนแป้งร่ำไม่ได้กินนะลูก กินแล้วให้โชคให้ลาภแม่นะลูกนะแป้งร่ำเอ๋ย สร้อยคำแพงแป้งร่ำ ลูกสร้อย ค่ะก็ทำตามสัญญาที่ให้กับนางไว้นะคะ ถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคลาภวาสนาของเรานะคะ โชคลาภวาสนาของเรา อาจจะมีแต่ก็มีบุญแต่กำบังก็ ปล่อยผ่านไป นะคะงวดหน้าเอาใหม่ วันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ โชคลาภก็คือลาภลอยนะคะลอยไปก็ลอยมานะคะ ลอยผ่านไปแล้วก็ลอยผ่านมานะคะอาจจะถึง ทีของเราบ้างก็ได้นะคะ อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ รางวัลที่หนึ่งอาจจะลอยรอเราอยู่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แป้งร่ำด้วยนะคะ ให้แป้งร่ำมีสุขภาพดีคำคูณคำคูณ เป็นวัวที่แสนรู้เป็นวัวที่ฉลาดเป็นวัวที่กตัญญูรู้คุณกับพ่อแม่ผู้เลี้ยงดูนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ ฝากติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ที่เมตตาเข้ามารับชมขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะ กราบสวัสดีค่ะ กินลูกกินแล้วก็นอนนะลูกนะ กินอิ่มแล้วก็นอนแป้งร่ำ เดี๋ยวก่อนวันหวยออกนะคะน้องมนจะเอาลูกปิงปองนะคะเสี่ยงทายตัวเลขมาให้แป้งร่ำนะคะเสี่ยงทายตัวเลขให้นะคะ ให้คุณแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะได้ อ่า เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะกับลูกปิงปองนะคะของแป้งร่ำนะคะ อืมกินแล้วก็นอนลูก กินแล้วก็มองแม่กินแล้วก็มองแม่ เหมือนเขาอยากจะบอกว่า ขอบคุณค่ะนะคะเหมือนเขาอยากจะบอก ขอบคุณแม่มากๆที่เอาของอร่อยๆมาให้เขากินนะคะเวลาเขามองหน้าเราเนาะ โอ้พี่ถุงทองมีผ้าใบบังฝนด้วย พี่ถุงทองนอนสบายแน่ๆเลยฝนตกก็ไม่เปียกแน่ๆเลยใช่ไหมลูก หืม หืม <laughs> เป็นหมูอ้วนนะคะ ถุงทองหมูอ้วน ตัวกลมบักนะคะ นอน เดี๋ยวแม่ก็จะขึ้นนอนแล้วค่ะ น้องเอาเงินไปนอนเลยลูก น้องเอาเงินไปนอนเลย